สวัสดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบกับบาซิเทียนพาแซบอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บาซิเทียนจะพาพี่น้องมาหย่ำ nhà t อเน้องาเ à thờ ของเวียดนามเนาะเป็นเป็นบสถเนาะเป็นซาเล่กับโเนาะไปกับหมู่เนาะนี่เนาะนี่หมู่ผู้นึงนี่ยไปกันยังมาเอากุ่มแบบยำคำหยำแลงเนาะพี่น้องเนาะมาชมบรรยากาศอยู่ประเทศเวียดนามเนาะอยู่บสถเนาะนี่เนาะ มาชมนำกันเลยน้องพี่น้องเนาะนี่เป็นพระเนาะพี่น้องนี่เนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะบันนี้ก็เป็นบ่นข้าเจ้าออกกำลังกายก็มีเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้สวงามร้ายพี่น้องนี่นี่เนาะเมื่อนี้ก็ว่าจะพาพี่น้องอันนั้นไปกินเฟอเนาะแต่ว่าเมื่อนี้แบบตอนนี้ก็อันนั้นยัง สุโมงยังไล่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าจะพาสมนี่เนาะนี่นี่เนาะพี่น้องเนาะโอ้มาเป็นอีซังอันนี้กวนหินเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะแบบว่าเจ้าประดับเนาะประดับประดาเนาะนี่นี่พี่น้องโอ้ขันต้นกลางคืนนี่งามเลยลีเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ นี่อาจจะเนี่ยน้องมีบ่อนตุบนตังอีสังบนนั่งเนาะพี่น้องเนาะมีตังนั่งอีสังเนาะนี่งาบุญนี่โอ้อันนั้นคนหลายขนาดเนาะพี่น้องเนาะ่จะมามาเที่ยวมาับสมอะไรอย่นี่เนาะนี่พี่น้องโอ้งามหลายพี่น้องนี่ bên là bột không Việt Nam nó cái nó khâu ơn là nhà thờ nó anh à, này, nhà thờ gỗ này. này và tù nó cái nó tù khẩu nó này nó này u uh, luật lại nó vâng khâu hết này này, này nó cái nó นี่เนาะทางในก็เป็นแบบมีตังนั่งมีช่งเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาเข้าบ่ได้เนาะทางในเนาะนีโบ่เห็นรู้เนาะพอเวียนมันสะท้อนเนาะพี่น้องเนาะโบนี้ก็อู้คันยำบุญนี่งามหลายเนาะพี่น้องเนาะม่วนหลายมาเที่ยวอยู่นี่ส่วนหลายพวกที่ถือศาสนาพระเยซูเนาะพระเจ้าก็จะมามาเรียนหรือว่ามาจักอีสานมาเห็นฮี่ของเขาเนาะนี่ พี่น้นองพี่น้องเนาะขับคักขับนี่มีบางคนก็ออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะแถวนี้เนาะนี่มีต้นไม้ใหญ่อีางมาเบิ่งฝนาะพี่น้องอยู่นี่เนาะฝ่าอีสังอันนี้นนนน ศาสนาคริสต์ศาสนาพระเยซูเนาะอันนี้แข่งน้อยๆได้เนี่ยเลยขันอยู่แข่งใไงเนี่ยอู้หขักกว่านี้นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่เอามาเบิ่งฝาเน่เนาะโอ้มีเทวดาอุ้มอุ้มมีช่างอุ้มผู้สาวเนาะนี่เน่เนาะพี่น้องเนาะนี่ มีเทวดาอุ้มผู้สาวเนาะเขาเจ้าบูชาอยู่นี่เนาะนี่บ่กล้าเข้าเนาะนี่เนาะพี่น้องโอ้คักหลายคักหลายนี่มบรรยากาศในยามแลงพี่น้องอากาศเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่เนาะในยามแลงเนาะเพราะว่าเขาเจ้าจะอ่าักษาต้นไม้ต้นไม้ใบหญ้าไว้เนาะนี่กลับมาที่เก่าเนาะพี่น้องอยู่ทงพุ่นก็มีอ่า เทวดาน้องพี่น้องหนอนนี่หนี่มีเทวดาอยู่ทธงหนอนนี่เนาะอันนี้ก็มีเทวดาอีกองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะมีพระเนาะพระเทวดาเนาะนี่เนาะพี่น้องแล้วก็มี ก้อนฮินอันนี้เนาะพี่น้องเนาะก้อนฮินนี่คือว่าคักแท้เนาะพี่น้องคอนฮีนนี่น้องเป็นแนวนี้เนาะเดียวท้าสีกขนางแน่นาะพี่น้องเนาะต่อไปแม่นอะต่อไปมันจะพาพี่น้องไปกินเฟอเนาะพี่น้องเฟอที่แซ่บที่สุดอยู่ในประเทศเวียดนามเนาะโอเคตัวนี้มันเป็นเฟอที่เขานิยมกินที่สุดเนาะอยู่อยู่แข้งนี่นาะพี่น้องว่าจังสันค่ะอยู่แข้งนี่เขาจะเน้นยมเนาะ นิยมกินเพราะว่าแสียบลายราคาก็บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะราคาก็ประมาณ15 15,000ด่งเนาะกับประมาณ5-6-7,000เงินเหล่าแหละประมาณนั้น5-6-7,000เงินกีบเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจะได้กับจะพาพี่น้องไปกินเฟอเนาะนี่เด็กน้อยเด็กน้อยล้างมืออยู่เนาะเดี่ยวนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะในยามกลางคืนเนาะเขาเจ้ามาหลาย ไปจะได้ก็จะพาพี่น้องไปกินเฟอเนาะพี่น้องเนาะพอล้วหับสุมนี่ไปกินเฟอเอ้าทอนนี้ก่อนเนาะที่ตัดคลิปแล้วก็ถ่ายตอนกินเฟอเลยเด้อพี่น้องเนาะ A few minutes later จะได้ก็หอดสถานที่กินเฟอเลยเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็หลังจากเขามาซุ่มญาเทอร์เนาะเดี๋ยวนี้ก็หลังจากซุ่มบดแล้วเขาก็จะมากินเฟอเนาะพี่น้องเนาะเฟอเวียดนามเนาะ ข้จะมาเบิ้งว่าวิธีข้าเจ้าเฮ็ดเป็นอะไรน้อพี่น้องเนาะเจ้ยสองสองตู้ฝ่อซี่งนะโอ้โหนี่น้อพี่น้องวิธีวิธีเขาเฮ็ดเนาะไม่้องกังวนี่น้อพี่น้องเนาะนี่ข้าเจ้าเฮ็ดโอ้หงอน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 เลยนี่น้องข้เจ้าจะใส่น้อพี่น้องเนาะหลังจากมาชมญาเธอแล้วก็มาเห็นคลิปตัวนี้น้อพี่น้องเนี่นี่นี่ขามาเบิ้งทางในนี่โอ้ มีน้ําลายเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะนี่โอ้ผู้สามาลายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะก็เลยว่าออกก่อนเฮานี่เนาะเจ้าอยากอายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคอยกะอุมคักแน่เนาะมื้อนี้เนาะผู้าก็อยากอยากอายแน่หน่อยนึงนี่เนาะนี่โอ้ผู้ามาลายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ะจะน้อยถ้ากินน้องพี่น้องเนาะทากินจะน้อยจังสิท้ายโตเนาะโอเคกะเจ้ากำลังเฮ็ดเนาะเพราะว่าคนก็ไลเนาะพี่น้องเนาะนนี่เาะมีผู้สอบผู้เสาวเนาะพี่น้องเนาะมื่อนี้อ้วีพุ่มพี่น้องเอ้ยเฮ็ดโลน้อยนึงก็เลยว่าผู้เสาวเข้ามาลุ่มโตเนาะนี่ถัดหลังนี่เม่นหมดนี่นี่มีแต่ผู้สอบผู้เสาวหมดนี่ พี่น้องเนาะเฮาจะมาปุ้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเข้ามาเสิร์ฟแล้วเฮาต้องปุ้งเลยกินกินบใส่จังแนว่เนาะพี่น้องดเนาะนนี่ว่าาเวียดเอิ้นว่าเตืองเนาะพี่น้องเตืองดเนาะเตืองดเตืองแดนเนาะนีเตืองแดนเนาะนี่เนาะว่าอีสานมัคกอยู่อ่ะออน้ําตาลนําเนาะพี่น้องเนาะมันจังนัวเนาะ เปลี ừ, ่ยนมาเอาตัวนี้เลยเอาเลยหมื ín, ่นเปลี khác, nó, nó, ่ยนเอายังไมนได้กินเนี่ยเปลี่ยนมาทางข้างก้อนนอพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะจะเบียกว่าจันนอพี่น้องจันนอจันจันกว่าจันมะนาวจะเล่าเหรันไทยกับมะนาวเนาไทยเนาะ Má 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 Con này, mà Bò pet để bò Bò ai vô sao, no? ai, bù sao phơ, no, phí nó ai vô sao bở đi kim phơ nó phinộc nó. Phí nó, phí nó. งก er ินนี่น้องพี่นปรุงแล้วเนาะพรุงแล้วสภาพอันแบบนี้น้อพี่น้องเนาะในของงูนี่ในของงูเนาะ มามาพี่น้องมานี่มาเลยมาเลยพี่น้องเนี่ยผู้ชาวเนาะเบื้องหน้านอกอาจ้าอยากจีบเฮานี่าแต่บกล้าเนาะเขาเจ้ายังร่วมกันอ่นเนาะหอ่านค่อยค่อยากจีบเฮาเนาะพี่น้องแต่เขาบกล้าเนาะ แต่ว่าบเป็ี่ยนยังเอาบอสนใจหรอกเอาบอมักผู้สาวน,อนอา้องมากินเฟอซืฉอๆิตัดลายดอกขี้ตัวนี้สิตัดลายะมาเด้อมาเด้อพี่น้องเนาะ จะเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเข้าจีบเขาบวติดเนาะคิว่าจะจีบแต่เขาบวกกล้าเขาก็เลยเนะมือนะม่อขึออ้นเนาะมาเด้มอมาเด้อพี่น้องเด้หนี่งเพชรคณะนอนใส่ไหมเพชรไลายพี่น้อยเพ็ดจนปากแดงพุ่นสำจบ้สาวนี่ mệt của quá mừng chắc đi lì phía rồi vâng đi một lại phút พี่น้องตัวกระดูกอ่อน ด้อพี่น้องเด้อมาเด้อแฮนกระดูกเนอะนี่นาะคือมานี่

อ่อน้อง nó phải nó, nó đậy nó đục này không

พี่น้องเนาะหลังจากเผลอกกินแล้วพี่น้องเนาะน้ำกระกินแล้วกับบาซิเทียนกขอลาทานไปก่อนเนาะขอลาพี่น้องไปก่อนจะได้กับทามักกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บาซิเทียนเด้อกดติดตามเพื่อเป็นกลังใจเนาะให้บาซิเทียนเด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้ขอขอบใจเนาะพี่น้องขอขอบใจเนาะคลิปนี้เนาะขอขอบใจบาย